สวัสดีค่ะพบกับช่อง CAKEBURY Channel นะคะ Hi guys, welcome to my channel CAKEBURY Channel 大家好，欢迎来我 CAKEBURY Channel วันนี้นะคะน้องเค้กนะคะ ก็จะมาทำคลิป reaction นะคะ ซึ่งวันนี้น้องเค้กนะคะจะมาทำคลิป reaction ของคนคนจีนนะคะ น่าจะใช่นะคะ จากแบบ
จากไม่สวยกลายเป็นสวย
สวยนะคะ แบบแปลงร่างประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคนะคะหนึ่งสองสามโอ้ นี่นะคะทาครีมบำรุงนะคะ ทาแป้ง แปะคิ้วไปเลยนะคะ มันมีเหมือนเป็นเครื่องนะคะ ทาตา อืม ทาตา ทาตา โอ้ อะไร เริ่มมาแล้ว เริ่มสวยแล้วนะคะ เอ๊ะ อะไรมาแปะ เอาสติกเกอร์มาแปะ เอาสติกเกอร์มาแปะ สติกเกอร์มาแปะ ได้ด้วยเหรอ <laughs> ทาปาก ทาแก้ม เอ๊ะ อันนี้คือทำให้ผิวขาวเหรอ ปกติเขาก็ขาวอยู่แล้วนะคะ ทำไมต้องทาให้ขาวอีก <laughs> เฮ้ย สวยแล้วนะคะ สวยมากเลย อืม โอ้ อันนี้น่าจะเป็นของฝรั่งนะคะ นี่ อืม นี่นะคะ มาแต่งหน้า ก็จะมาแต่งหน้า แปลงโฉมนะคะ ว้าว ทาตา ไทอายไลเนอร์นะคะ นี่เขาน่าจะไม่แต่งเองนะคะ ให้ช่างแต่งหน้ามาแต่งให้นะคะ โอ้ โอ้ <gasps> สวยแล้วนะคะ สวยแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคนมีความสวยในตัวเองนะคะ อย่าเป็นกังวลนะคะ นี่นะคะ สวยแบบคนละแบบนะคะ อืม เห็นไหม สวยมากเลย อันนี้เป็นของคนจีน ดู ทาครีมบำรุง นวดหน้า นวดหน้า กิน กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ ทา อันนี้อะไร อันนี้คือแป้งเหรอ ไม่ใช่นะ น่าจะเป็นครีมอะไรบางอย่าง ทาแป้ง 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 อืม ทาตา ทาคิ้ว ดั้งมาแล้ว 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 นี่ คม คม อ้าว สติ๊กเกอร์แปะอีกละ ปาก เออ อ้าว ดู อะ ฟันหายไปแล้ว ฟันหายไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ เอาครีมมาทานะคะ นี่นะคะ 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 เออ อันนี้น่าจะเป็นของคนจีนนะคะ <laughs> อ๋อ แทบจะไม่มีคิ้ว <laughs> แปลว่าเขา อืม คิ้ว เอาคิ้วมาแล้ว <laughs> ตา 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 ดั้ง อืม หน้าผาก ตา ปาก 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 อุ๊ย สวยทันทีเลยนะ อันนั้นเป็นคนจีนใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็เป็นของฝรั่งเหมือนกันนะ ฝรั่ง นี่นะคะ อืม เดี๋ยวมาดูว่าเขาแปรงยังไง อุ้ย เสร็จแล้วเหรอ ทำไมไม่มีขั้นตอนทำเลย <laughs> เสร็จแล้วสวยมากเลย สวยมากเลย ชอบผมมาแบบเป็นลอนๆดี ผม อืม <laughs> เขาดีใจนะคะ แบบอยากจะร้องไห้นะคะ สวยขึ้น สวยขึ้น สวยมากเลย perfect อืม อืม สวยคอเคล็ดแล้วนะคะ นี่ อ๋อ นั่นเป็นของเมื่อกี้ อะไร เอาอะไรมาแปะตรงดั้ง นี่ตา ตา อ๋อ เอาอันข้างในออกเขาเรียกว่า contact lens เออ contact lens เออ เอ๊ะ คนละคนกันเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แหละ ใช่ไหม ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้วนะคะผู้ชม ไม่ใช่นะคะผู้ชม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะเป็นของคนจีนเหมือนกัน ถอดถอดถอดออก โอ้ ต่อไปก็เอาลิปออก อืม ดู โอ้ my god คนละคนเลยใช่ไหมอ๋อนี่ก็เป็นของคนจีนเหมือนกัน Contact lens ในตา What? Oh. ทาตาทาตานะคะ ตาสองชั้น ตาสองชั้น เฮ้ย สวยเลยนะคะ สวยมากเลยสิ อือหือ โอเคนะคะ อ๋อ อันนี้คนต่อไปนะคะ เป็นคนจีนเหมือนกันนะจ๊ะนะคะ Oh my gosh อืม อุ้ยสวย อุ้ย จากประมาณ สี่สิบ กลายเป็น สามสิบ ได้เลยนะเนี่ย ใช่ เฮ้ย ดูดี ดูดี เป็นคุณนายทันทีเลยนะคะ คุณนาย อ๋อ นี่ก็เป็นของฝรั่งเหมือนกัน เอ๊ะ อันนี้สวยแล้วหรือเปล่า อันนี้เขาสวยแล้ว อืม อืม ดัง ดังสวยมากเลย ดังโด่ง ดังสวยแบบ ดังสวย อันนี้ปกติก็สวยแล้วใช่ไหม อุ๊ย ปากกระจับสวยมาก ปากดูดี ปากสวย ว้าว <gasps> ตาสวยมาก อือหือ ลิป อือหือ ม่วงจน ม่วงมากเลยนะคะ อ๋อ เขามีสิวตรงนี้นะคะ อ๋อ โอ้ my god โอ้เข้มมากเลยนะคะ ดูปากแบบ อือหือ ปากสีเข้มมาก ปากเข้มมาก อืม สวยอ่ะ ชอบตา อ๋อ อันนี้เขาเป็นคนของคนจีนเหมือนกัน โห แป้ง ทาแป้ง ทาคิ้ว อุ๊ย คิ้วเขาทาสวยขนาดนี้เลย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ดัง อะไร มาแล้ว อืม เหมือนคนเกาหลีเลยอ่ะ ใช่ไหม นี่มันเป็นลุคเหมือนคนเกาหลีของคนเกาหลี เฮ้ย น่ารักดี โอเคนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย